ก่อนดูคุยแซ่บโชว์ อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ใช้เวลายามบ่ายนี้กับพวกเราที่คุยแซ่บโชว์วันนี้ใบเฟิร์นและพีเครายงานตัวครับ
โอ้โห วันนี้ถ้าจะไม่พูดเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ ต้องอัปเดตกันหน่อยว่ายอดผู้ติดเชื้อในโควิด -19 ในตอนนี้เนี่ย ถือว่าตอนนี้เป็นหลักพันแล้วนะ แต่จะพันเท่าไหร่เท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ ตอนนี้นะยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ 1,458 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายตอนนี้รวมยอดผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดเนี่ย110 ราย แล้วก็ตอนนี้ยอดสะสมทั้งหมดเลยกับโควิด -19 เนี่ยสะสมอยู่ที่ 46,643 ราย
โอ้โห อันนี้คือยอดโดยรวมนะ และยังมีพี่น้องคนในวงการบันเทิงของเรานะคะ
ใช่
ก็ยังติดอยู่
แม่
หายดีมีบ้างไหม
จะบอกว่าทั้งเนี่ยผ่านมาครึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ย3 วันเนี่ยผมคุยกับคนที่ผมรู้จักที่สนิทหมดเลย
และก็ติดเชื้อหมดเลย
อย่างคนแรกคือคุณบอลเมื่อวานนี้คุยกับฟลุก
ค่ะ
วันนี้จะคุยกับน้องรักอีกคนหนึ่งซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกมาจากจะบอกว่าเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้
โอ้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
ว่า
ถือว่าหายแล้วนะ
ถือว่าดีถือว่าหายแล้วเอางี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วนะเพชรจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เพชรจ้า
สวัสดีครับ
โอ้โหทำไมเสียงคุณสดใสขนาดนี้
ก็ มันก็ดีกว่าอยู่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ
อยู่กลับมาบ้านนานหรือยังคะได้กี่วันแล้วพี่เพชรจ้า
กับเมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็น
อะไร
ที่
ใช่
ทำไม อาการมันเป็นยังไงบ้างหมอถึงบอกว่าพี่เพชรจ้าสามารถกลับบ้านได้แล้ว
คือ อาการโควิดระลอกเนี้ยมันมีหลายอาการมากเลยนะครับ ก็คือของพี่เนี่ยไม่แสดงอาการ แต่บางคนเนี่ยมันจะมีน้ำมูก บางคนก็ไอบางคนก็ลงปอด บางคนก็ หายใจไม่ออกอะไรเงี้ยมีผื่นขึ้น แต่ของผมไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการอะไรแสดงเลย
ไม่มีเลย
แต่ว่าตรวจ
มีไข้
พบเชื้อเฉย
วันแรกวันเดียว
เหรอ
ๆมีไข้วันแรกวันเดียว
ก็เหมือนกับว่าคุณก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลมาตลอด10 วันอย่างเงี้ยเหรอ
14 วัน
แล้วหมอเข้ามาตรวจทุกวันไม่เจออะไรเลย
ใช่ครับ เจอดิพี่ก็เจอเชื้อโควิดไง
เจอเชื้อโควิด
แต่ว่า
คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย ต้องให้เครดิตคุณหมอคือผมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็เป็นเครือเดียวกับราชวิถีนะครับที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ ยาต้านโควิดอยู่
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลของผมเนี่ยที่ไปอยู่เนี่ยก็คือ จับพลัดจับผลูนะจากบัตรประชาชนเนี่ยก็คือบัตรประชาชนเราจะมี รัฐบาลคุ้มครองเนี่ยใครอยู่เขตไหนก็ได้ส่งไปเขตนั้น เผอิญว่าผมโชคดีไปอยู่โรงพยาบาลนี้แล้วก็ไปเจอคุณหมอซึ่งเขาทำเกี่ยวกับการวิจัยไอ้โควิดเนี้ย มาหลายปีแล้วตั้งแต่มันมาละลอกแรก ทีนี้ โรงพยาบาลผมก็จะต่างกับที่อื่นเพราะว่าเวลาตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลเราเบื่อเนี่ยเราก็ไม่มีใครคุยเราก็คุยกับคนที่เป็นโควิดด้วยกัน
ค่ะ
ที่มันอยู่กันคนละโรงพยาบาลว่าง่าย ของผมเนี่ยเข้าไปถึงก็จะได้ยาต้านไวรัสก่อนเลย
อ๋อ
อืม พี่เพชรจ้า
แต่ว่าต้องเซ็นนะว่าเราจะเป็นผู้ที่ ร่วมวิจัยไปกับทางคุณหมอเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือเพชรจ้าเอาอย่างนี้เอาเรียกเอาศัพท์บ้านๆแล้วคือตอนนั้นเรากลายเป็นหนูทดลองไปด้วยใช่ไหม ทดลองยา
ใช่เป็นหนูทดลองแล้วก็ เราต้องสวอปจมูกอ่ะต้องแหย่จมูกทุกวันทุกวัน
ค่ะ อ่า อยู่
โรงพยาบาลอื่นเนี่ย โรงพยาบาลอื่น เคลียร์หรือคุยกับญาติคนอื่นน่ะ ก็บางคนก็ให้แต่พาราบ้าง ตามอาการบ้าง
อืม อืม
คือแต่ละโรงพยาบาลมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ แต่พี่เพชรจ้านี่คือได้รับเขาเรียกว่ายาต้านไวรัสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเข้าไปวันแรกก็โดนเลยก็คือเช้า4เม็ดเย็น4เม็ด
โอ้โห
เออเราอยู่14วันนะพี่เพชรจ้าจำได้ไหมว่าวันไหนที่หมอบอกว่าเอ้ยตรวจมาแล้วเนี่ยแย่จมูกแล้วเนี่ยไม่พบเชื้อแล้วอะคะ
ไม่คือต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าให้ความรู้คุณผู้ชมไปเลยก็คือโควิดระลอกแรกกับระลอก2เนี่ยเขาบอกว่า
อืม
มันจะอยู่ในร่างกายประมาณ10วันแล้วมันก็จะตาย
ค่ะ
อืม
แต่เนื่องจากว่ามันเป็น เชื้อที่แรงมากแล้วมันก็ทำให้คนที่เป็นมีโอกาสเสียชีวิตสูงใช่ไหม ไวรัสมันก็เลย ตายไปกับคนอย่างเงี้ย คุณหมอเล่าให้ฟังว่าไวรัสมันเลยพัฒนาตัวเอง
อืม
ให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงมากนัก
ค่ะ
เพื่อที่จะได้แพร่กระจายไปสู่ คนได้มากขึ้น
อืม
ตัวมันจะไม่ร้ายแรงเหมือนล็อตแรกกับล็อตสองแล้ว
อืม
มันก็เลยมีคนที่ไม่ออกอาการกับบางคนออกอาการแต่ก็ไม่มากแต่บางคนลงปอดก็ถือว่า โชคร้าย
ค่ะ
แต่
แล้วมันก็เลยอยู่ร่างกายเราเนี่ยนานขึ้นถ้าสังเกตก็คือตอนแรก10วันช่วงที่ผมกักตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย อีก2วันเนี่ยจะได้ออกแล้วแต่บังเอิญว่าเขาเปลี่ยนกฎหมายกฎใหม่ไม่รู้เป็นกฎหมายหรือกฎอะไร ให้คนที่เป็นโควิดต้องอยู่โรงพยาบาล14วันเพิ่มจาก10วัน
อ๋อ
อืม
เนื่องจากว่าเชื้อเนี่ยมันไม่ตาย เชื้อเนี่ยมันแข็งแรงกว่าเดิม
อืม
นึกออกไหม
อืม
เสร็จพออยู่กันไปอยู่กันไปเขาทำวิจัยอีกเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอเชื้อเนี่ย บางครั้ง14วันแม่งก็ไม่ตาย
อืม
อืม
อาจต้องใช้เวลาถึง30วัน
ค่ะ
ทีนี้ ทำยังไงล่ะคนป่วยได้เป็นไปอยู่ในโรงพยาบาล30วันเตียงก็ไม่พออะไรก็ไม่มี มันระบาดกันเร็วมากจนแบบ เราก็ไม่สามารถ นอนโรงพยาบาลได้ถึง14วันเพราะบางทีถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ต้องแบ่งเตียงให้คนอื่นไปถูกไหม
เข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือ14วันออกมา แล้วคุณต้องกักตัวอยู่ที่บ้านต่ออีก14วัน
อ๋องั้นก็หมายความว่าตอนนี้เพชรจ้าก็ต้องอยู่บ้านอีก14วันใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับคือโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลไม่เหมือนกันอีก
เอา
ก็คือถ้าเกิดว่าคุณสวอป ก่อนที่คุณแย่จมูกเนี่ย แล้วผลของคุณเนี่ย ออกมาว่าไม่ แล้ว อันนี้คุณไม่ต้องกักตัว แปลว่าคุณหายแล้ว
โอเคนั่นก็
แต่ทีนี้บางคนเนี่ยที่มันลงปอดเข้าไปเนี่ย14วันเนี่ยมันยังไม่หาย
ค่ะ
แต่ด้วยกฎหมายตอนนี้ที่เขาบอกให้อยู่ได้แค่14วันเนี่ย ก็อาจจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
เข้าใจแล้วแต่ของเพชรจ้านี่คือหมอบอกว่าไม่ต้องกักตัวแล้วหายแล้วเรียบร้อย
คือเพื่อความปลอดภัยก็คือกักตัวไว้ก่อน
โอเคเข้าใจแล้วเฮ้ยเพชรจ้าอย่างนี้แล้ว
เพื่อความสบายใจ
แต่ว่าผลตรวจค่า CT ของผมเนี่ยคือ อันนี้เป็นความรู้อีกหน่อยก็คือค่า CT คือตรวจปุ๊บจะมี CT ออกมาเลย CT ยิ่งน้อยเนี่ยก็คือ เชื้อโรคเยอะ ถ้าเกิด CT ประมาณ40เนี่ยมันคือตรวจไม่เจอโควิดแล้ว ค่า CT ออกมาเป็น40ก็ถือว่าไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นแล้ว
เข้าใจแล้วของเพชรจ้าเท่าไหร่
ตอนที่ผมเข้าไปโรงพยาบาลวันแรกเนี่ย13
โอ้
ก็คือเชื้อโรคเยอะมากแล้วคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปก็จะประมาณนี้แหละ13 15คุณก็ต้องอยู่โรงพยาบาลไปแล้วก็ สวอปจมูกไป เพื่อตรวจว่า คุณผ่านหรือยังคุณไปถึง40หรือยัง ถ้า40ก็คือ confirm ว่าคุณไม่แพร่เชื้อแล้ว
แล้วตอนนี้เพชรจ้าเท่าไหร่
ของผมน่าจะ40แล้วเพราะว่าล่าสุด สวอปไปครั้งสุดท้ายก็ประมาณ38กว่า
ดีมากเพชรจ้าถามหน่อยอย่างนี้คนที่เขาติดเกินที่เขาแบบต้องว่าอาการมากกว่า14วันเนี่ยเป็นคือแบบเป็นคนประเภทไหนอ่ะคือแบบเป็นผู้สูงอายุหรือไงหรือว่าคนที่มีโรค
ไม่เลยผมมีรุ่นน้อง ก็ตายไปคนหนึ่งเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
อายุแค่30กว่าคือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ คุยนะที่เป็นรู้จักกันแล้วเป็นเนี่ย จะเป็นคนอ้วน
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนที่ใช้ปอดหนักอย่างเช่นดูดบุหรี่
อืม
ดูดอะไรแบบพวกไฟฟ้าต่างๆนานาแบบดูดเยอะ
เออเออ เออ
ความแข็งแรงของปอดเนี่ยมันอาจ จะไม่มากพอไปโดนเนี่ยมันพอมันลงมันจะมาที่คอก่อน
อืม
มันจะไอก่อนไอพอไอแล้วมันลงไปมันก็จะลามลงไปข้างล่าง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้อาการขออนุญาตถามอาการพี่นิวเคลียร์กับน้องไทก้าหน่อยค่ะพี่เพชรจ้าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นไงบ้างคะ
ก็ของไทก้ากับของน้องนิวนี่ โอเคแล้วครับก็คือดีไม่มีลงปอด
เออ
ค่ะ
คือโรคนี้เนี่ยคือขออย่างเดียวอย่าให้มันลงปอดเพราะลงไปแล้วเนี่ยเรื่องยาวพอสมควร
ค่ะ อืม อ่ะแล้วคุณหมอได้บอกไหมคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยจะสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ประมาณเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ก็ ของน้องนิวน่าจะอีกสาจริงๆเห็นนิวบอกว่าของนิวเนี่ย แต่บังเอิญว่าไทก้าเนี่ยเข้าไปทีหลัง น้องนิวก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนไทก้าก่อนอีกประมาณ
อ๋อ
3-4 วันจะได้กลับบ้าน
อืม
อืมเข้าใจแล้วอ้าวเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะเพชรจ้าแล้วคิดถึงลูกขนาดไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่มันคิดถึงจนมันเลยจุดไปแล้วอ่ะคือแบบมันเฟลแล้วเฟลเล่าแบบจากไม่เคยไม่เจอกันเลยดีกว่า
เห็นแล้ว อืม
อืมแฟนๆ
เห็นแล้ว
จนตอนนี้เรากลับมาทำหน้าที่ของเราดีกว่าก็คือ เก็บบ้านเปลี่ยนผ้าปูเปลี่ยนผ้าห่มซื้อหมอนใหม่อะไรให้
อืม
ทำความสะอาด
เขาเพื่อที่เขากลับมาบ้านได้สะอาดเลย
ดีมากเฮ้ยเพชรจ้าแล้วอาม่าเป็นไงบ้างอะ
มีแฟนๆฝากเป็นห่วงว่าอาม่าพี่เพชรจ้าเป็นไง
โอ้อาม่ารอดนะอาม่ารอดซึ่งจริงๆผมเป็นห่วงเขาที่สุดเลยเพราะว่า วันที่ผมเป็นน่ะ เขายังถ่ายรายการกับผมอยู่เลย
อ๋อ
ใช่แต่ผมมาอยู่ไกลๆเขาอยู่
อ่ะ
แต่อาม่า
ไกลๆ
ไม่ติดเลยตั้งแต่แรกใช่ไหมคะไม่ติดเชื้อโควิด
ไม่ติดคือวันที่ ผมมีไข้วันนั้นน่ะ ยังถ่ายรายการกันอยู่เลยแต่ผมไม่รู้แล้วว่าผมเป็นโควิดผมคิดว่าผมเป็นไข้เฉยๆ
อืม อืม เอางี้เพชรจ้าสุดท้ายนะฝากอะไรถึงแฟนรายการเราหน่อยถึงเนี่ยถึงความรู้ใหม่ที่คุณมีเกี่ยวกับเจ้าโควิดเนี่ย
ก็ฝากไว้เลยนะครับว่า อาจจะเคยมีประเด็นดราม่าของผมเนี่ยนะครับที่ หนักหน่วงว่าแบบเพชรจ้าบอกให้อยู่บ้านเนี่ยนะครับ ที่มีคนเอาไปพาดหัวว่าให้กลัวเถอะคือผมอยากจะพูดสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่า ทุกวันนี้นะครับยังมีผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วไม่ได้เข้าไปในรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับยังใช้ชีวิตปกติเดินตามท้องถนนอยู่เยอะมากนะครับผมเห็นนะครับผมรู้จักหลายคนหลายครอบครัว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปทานข้าวเนี่ยแล้วไปแจ็คพอตเจอกับบ้านที่เขาเป็นโควิดแล้วเขาไม่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
เรา ติดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้
อืม
ยังไม่ได้ออกมาตีแผ่นะครับ ผมถึงได้ออกมาพูดนะครับ ว่าเป็นห่วงจริง ๆ ว่าถ้ามีงานออกไปทำงาน มีเรียนบอกไปเรียน แต่ถ้าไม่มีอะไรก็อยู่บ้านเพื่อปลอดภัยตัวเองนะครับ เพราะถ้าติดปุ๊บเสียเวลาเข้าโรงพยาบาลนะครับ 14-30 วันนะครับ
ค่ะ
เป็นห่วงจากใจครับ
ได้เพชรจ้าขอบคุณมากนะ ฝากสวัสดีเมียกับลูกด้วยนะอาม่าด้วย
ครับผม
สู้ๆขอบคุณมากเพชรจ้า
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้า
ครับ
แม่ก็อีกหนึ่งน้องที่รอดไปนะ ดีใจมากดีใจเขาด้วยนะ
แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของโควิดนี่ละเอียดมากเลยนะพี่
ความรู้เยอะมากจริงๆคุยกับหมอทุกวันไงแล้วหมอเป็นหมอแบบศึกษาทางด้านนี้ด้วย
ค่ะ
น่าสนใจมาก แต่ตอนนี้
ดูรายการคุยแซ่บShow จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็
กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
<laughs> โอเคครับ